สวัสดีครับนักเรียนทุกคนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำวิธีการสอบออนไลน์กลางภาคนะครับของโรงเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาที่หน้าเว็บของโรงเรียนนะครับ นักเรียนจะเจอประกาศสอบนะครับ จากนั้นให้นักเรียนคลิกเข้าไปดูตารางสอบที่นักเรียนต้องสอบว่าสอบวันไหนรหัสวิชาอะไรนะครับ นักเรียนคลิกเข้าไปดูตารางแบบนี้นะครับ และนักเรียนก็จะเห็นนะครับรายการของแต่ละวันนะครับ ว่าจะต้องสอบวันไหนนะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ ให้นักเรียนเช็คนะครับ และเมื่อถึงเวลาสอบนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะคลิกเข้าไปสอบ นักเรียนจะต้องนะครับไปรับรหัสก่อนนะครับ วิธีการรับรหัสเข้าสอบทำอย่างไรนะครับ ก็จะต้องกลับมานะครับที่หน้าแรกแบบนี้นะครับ จะเห็นปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่มสำหรับเข้าดูรหัสสอบนะครับ ซึ่งการที่เธอจะเห็นนะครับ ซึ่งการที่นักเรียนจะเห็นรหัสสอบได้นั้นนะครับ จะต้องนะครับรออีก 5 นาทีก่อนถึงเวลาสอบนะครับ นักเรียนค่อยคลิกเข้าดูนะครับ ถ้านะครับยังไม่ถึงเวลาเข้าสอบนะครับ แต่นักเรียนเข้าไปคลิกดูก่อนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะสาธิตให้ดูนะครับ พอนักเรียนคลิกเข้าดูรหัสสอบนะครับ และกรอกรหัสวิชาเข้าไปนะครับ เช่นคอควายนะครับ 21101 นะครับ ในการกรอกรหัสวิชาสอบ นักเรียนห้ามเคาะวรรคนะครับ จะต้องพิมพ์ติดกันแบบนี้เลยนะครับ ห้ามพิมพ์คอควายแล้วก็วรรค211 ไม่ได้นะครับ พิมพ์ติดกันเลยทุกตัวเลยนะครับ จากนั้นนักเรียนกดปุ่มตกลงครับ ระบบจะทำการค้นหานะครับ ชื่อวิชาชื่อครูผู้สอนมาให้ครับ แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาสอบนักเรียนจะได้รับคำเตือนแบบนี้ครับ ยังไม่ถึงเวลาสอบนะครับ จากนั้นนะครับถ้านักเรียนนะครับถึงเวลาสอบแล้วนะครับ ครูมีการปล่อยรหัสมาให้นักเรียนแล้วนะครับ นักเรียนก็ลองกรอกดูนะครับ อย่างเช่นวิชา 32 นะครับ 181 นะครับ และนักเรียนก็กดปุ่มตกลงนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าวิชาที่นักเรียนจะเข้าสอบตอนนี้คือวิชาเทคโนโลยีนะครับ ครูผู้สอนนะครับคือครูอภิวัฒน์ วงศ์กัณหา รหัสที่เข้าสอบคือ 12345 นะครับ เมื่อนักเรียนได้รหัสสอบเสร็จนะครับ ให้นักเรียนเข้าไปในตารางสอบนะครับ ก็คือนะครับ อย่างเช่นนะครับ เข้ามาในตารางสอบครูอภิวัฒน์นะครับ นักเรียนก็มาที่นะครับ ตารางสอบครูอภิวัฒน์แบบนี้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็คลิกปุ่มเข้าสอบนะครับ พอนักเรียนคลิกปุ่มเข้าสอบแล้วนะครับ นักเรียนก็จะมาเจอนะครับ วิชาที่นักเรียนจะเข้าสอบอีกทีนึงนะครับ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปสอบแบบนี้ครับ และให้นักเรียนใส่รหัสนะครับ ที่นักเรียนได้มาจากการค้นหาเมื่อสักครู่นี้คือ 12345 นะครับ แล้วก็กรอกชื่อกรอกเลขที่เลือกห้องแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ นักเรียนก็จะเข้าไปสอบได้ แต่ถ้านักเรียนกรอกรหัสผิดนะครับ แล้วก็นะครับใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ สมมุตินะครับใส่ข้อมูลเข้าไป และนักเรียนก็กดปุ่มถัดไป นักเรียนจะไม่สามารถเข้าสอบได้นะครับ จนกว่ารหัสนี้นะครับจะตรงกันกับรหัสที่นักเรียนได้รับมาเมื่อสักครู่นี้ถึงจะเข้าสอบได้นั่นเองนะครับ